วันนี้นะครับผมจะมาสอนเปลี่ยนหน้าปกคลิปใน YouTube นะครับ หน้าปกคลิปก็คือแบบเนี้ยครับนี่ นี่ ปกติมันจะเป็นภาพอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่วิธีเปลี่ยนเนี่ย ง่ายๆนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดแอป Roblox Studio นะครับ ใครที่ไม่มีก็ไปโหลดมาด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปโหลดมาด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะทำการเชื่อมต่อให้ทันที ให้เรากดเข้าไปที่ YouTube Studio นี่นะครับ ให้เรามาที่กดเข้าไป นี่นะครับ แล้วกดนี่ แล้วก็กดนี่นะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกภาพมาได้นะครับ ก็ง่ายๆ ไม่ยากนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ